อะไรนะ
เนี่ยเกิดกับพี่เยอะปึ้มเลยระวังด้วย
กายไอ้เหี้ย บ้านแดงสีมันเนี่ยพอดิไอ้นี่ก็ได้
พี่ก๊อฟในพุ่มหน้ามีนะ
เอาอยู่แล้ว
โอ้เยอะว่ะ
แบงค์
อะไรครับอะไรครับตัวที่สามเหรอ สามตัว
สวยพี่
พี่เข้ามือไม่ได้
พี่ก๊อฟ
ไอ้เหี้ย ปล่อยกูเหรอ
เล็กวิ่งวิ่งวิ่งมาทางโน้นเล็ก เล็กวิ่งไปทางอู่เล็ก
เหรอตายไหมห้องน้ำปั๊มตายไหม
มาเดินมาติดน้ำปั๊มแล้ว
ตายอีกหนึ่งตาย
โหฝั่งริมน้ำเป็นไง
ตายหนึ่งพี่ขึ้นพี่เข้าไปอยู่แนวหน้าเอง สัตว์มา
มันฟาร์มมีสองตัว
ห้องน้ำปั๊มตายหนึ่งห้องน้ำปั๊มตาย
โอ้ยแหลก
สวยพี่
เล็กเล็กวิ่งทางนี้วิ่งทางนี้ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งอ้อมทางบ้านเข้าล็อกกี้
หนึ่ง
ข้างหน้า
พี่ขอให้อยู่
พี่บอส
ตายหนึ่ง เข้าไหนนะ
ซ้ายมือทางนั้นแหละทางนั้นแหละ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินพิมพ์ดิบังเกอร์ครับบังเกอร์เอาบังเกอร์มาครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาบังเกอร์มา
ใครอยู่หลังปั๊มอ่ะระวังนะเพราะว่าเกิดมาเยอะมาก
มันแล้วครับ
ไอ้หนู ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ผมอยู่ในปั๊มคนเดียวเอง
หลังปั๊มตายหนึ่ง
บ้านสองรีบทำบ้านสองรีบไปรีบไปตุ๋ยเขาเร็ว
มันอยู่ทางไหน
ปั๊มคนเดียว
แถวบ้านฟาร์มปั๊มไปเอาเร็ว
มันหมาเราเยอะบ้าน
ปั๊มช่วยหน่อย
ปั๊ม
โอ้เยอะ
เกิดปุ๊บเอาต้นหน้านะ
แป๊บนึงยังไม่เข้าหน้าจอเลย คู่
ได้เรื่องหลังปั๊ม
ผมมอชาร์จให้คอนเทค
จัดมันไม่มีอะไรหรอกเว้ย
ตายแล้วเหรอ
เอาดิต้นหน้าต้นหน้าต้นขวามึงเออ ไล่มันออกมาเอ๊ะดันไปต่อ
เฮ้ยมัน
ไปหลังปั๊มพี่บอสนั่นแหละสวย
ตาย
เฮ้ยเพื่อนใครอยู่หลังเกิดหลังปั๊มโดนข้างหลังเกิดหลังปั๊มโดนข้างหลัง
ตายมันตาย
ตายสามแล้วผมยิง
แจ๊
ไอตัวยิงมึงตายแล้ว
ตายสาม
แจ๊กว่าตัวในโพสเข้าแล้วนะ
เก็บพี่เก็บยาเก็บไว้ผมไปก่อน
ปาล์มเก็บไม่ได้มันมาอีกแล้ว
ขอเซิร์ฟหน่อยครับ
12
ตัวนั้น12
ครับผม
ใครอยู่หลังปั๊มอยู่
ตายอีกหนึ่ง
มันฟาร์ม
สองทนาย
ไอ้หน้าลงมาตาย
คนอยู่หน้าโพสไม่มีใครช่วยเราเหรอ
หลังตายหนึ่ง
เฮ้ยเลสระวังข้างเลสเข้า
เลสตายหนึ่งแล้ว
แทงอยู่ไหนไม่เห็น
อย่ายิงแล้วปิด
มันอยู่ในบ้าน
ตายสองเลสตายสอง
เออนะคือใครอยู่หน้าโพสอะ
ได้เดี๋ยวเลิกเก็บ
ใครอยู่หน้าโพส
เก็บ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 ดิเก็บ
ไม่เห็นผมจะชาร์จหลังโพสเหรอทำไมไม่ช่วยหน่อย
โดนชาร์จ
สองเลสตายสาม
ดูเนี่ยตัวเอง
ไอ้สัตว์
โอ้โหพอกูโดนว่ะ
อะไรนะ ไม่มี
โอ้ยสวัสดีแคมโพส
สองครับผม
มันอยู่ตรงถังขยะตัวเดียวไอ้เหี้ยมีขายแล้วติ๊กอะ มีขายแล้วติ๊ก มันอยู่ตรงถังขยะตรง
เพื่อนมันอยู่
เหี้ยเลสอะ
ไอ้สัตว์ตายหมดตายหมดสองชั้น
ตายอ่ะโดนตายเนี่ย
ขาวยังสองโดดทำอะไร แอทำอะไรเพื่อน อยู่หลังยังสอง
โอ้ย
รถใจเย็นนะ
ตายมัน
อูมาครับรถอูมาอูมา
ตายมันตายโอเคครับ
ไอเพชรอยู่ตรงไหนอะเพชร
เดี๋ยวผมดูหลังไฟก่อน
ดูให้หน่อยดูให้หน่อย
ผมดูหลังไฟครับ
โอ้โหแม่งมาโคตรเผลอเลย
ตาย
เผลอไอ้ที่ครับประมาณว่าผมเผลอเจอกันเนาะพี่หนุ่ม
หลังไฟแตกหนึ่ง
ปากดีไม่เยอะด้วยกูสัตว์นี่ เจ็บไม่อายเลยกู
อีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง ไปตายสี่
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าจะไม่ได้ของแล้วไอ้สัส
วิ่งแบงค์สองเกียร์ยัง
ตรงนี้มีบอลกำแพงเตี้ยบอล เห็นไหม ยิงแล้ว
เหี้ยเอาเห็นแล้ว
อีกหนึ่ง
ติ๊กโดนโด
อะไรนะ
ติ๊กโดนโดไปแล้ว
ครับไม่เป็นไรบอล
บ้านหนึ่งเยอะหรอ
ใครอยู่ทีมแดงสองทีมสองใช่ไหม แดงสองเคลียร์
ที่มันเข้าอู่มันโถ
โบ๊ทครับ
ตายอีกหนึ่ง
มันเหลือขอยาหน่อยดิได้บ้านนาย
รั้วขาวไฟ
โอ้ยังเหลือ
ตำรวจมีตำรวจมี
รั้วขาวตายรั้วขาวตาย
ประมาณหนึ่ง
ตำรวจมีนะพี่ตำรวจมี
โบ๊ทในไฟมาแล้วในไฟมาแล้วข้างไฟมาแล้วรถตู้
แต่พี่แต่
ข้างไฟฝั่งไหน
รถตู้ครับรถตู้ฝั่งรถตู้เลย
ไปเกิดตีเขาต้นไม้แกน้อยมีช่วยหน่อย
ไอแอมไวเลสอันนี้ต้าดี
บดเอาสไลด์ใช้ไหมบด
ไอ้แรบบิดเอาตัวขวาแรบบิดพร้อมนะสามตัวแดงตัวแดง3 2 1ตายหนึ่ง
เข้าพุ่มมันเข้าพุ่ม
เอาชิบพี่
ตายต่อไอ้สาม เฮ้ยมีตัวแท็กเตอร์มีเอาดิเอาดิเอาดิ ล็อกมึงอ่ะล็อกมึงอ่ะล็อกมึงอ่ะล็อกล็อกไว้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  ตาย
มา
แดงสองแดงสองแดงสองเอาดิล็อกดิ ตั้งออกมาล็อกออกมาล็อก ตัวนั้นตัวซ้ายปล่อยก่อนตัวซ้ายปล่อยก่อนเอาตัวนี้เอาตัวนี้ เฮ้ยล็อกให้หน่อยดิ ไอ้
ตายตายตัวซ้าย
เดี๋ยวทำเป็นหมอบดิสแล้วกันแต่มันเข้า
มันโยนระเบิดมันโยนระเบิด เนี่ย ฮาวะ
เลดบูเลดบูด้านขวา
ตายหนึ่ง
รัดมันนี้เลดบูตัวเดียวเนี่ย โอ้โหเนี่ย
ตายตายตาย
สวย มันเหมือนมัน